เกิดอะไรขึ้นที่บ้านหนองจาน ทำไมต้องเคลียร์พื้นที่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทหารต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ แต่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนโดยตรง กองกำลังบูรพา กกล.บูรพา ได้เข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่บริเวณบ้านหนองจานเพิ่มเติมอีก 4,000 ตารางเมตร เพื่อทำให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยมากขึ้นแล้ว ทำไมต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 14 นาฬิกากองร้อยทหารช่างกองพันที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังบูรพาสังกัดกองทัพภาคที่ 1 ได้ส่งทีมทหารช่างพร้อมด้วยยานพาหนะพิเศษได้แก่รถถักถังหุ้มเกราะ Armored Engineering Vehicle และรถโกยตัก Loader เข้าปฏิบัติภารกิจสำคัญณบริเวณบ้านหนองจาน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับจุดตรวจจ40 ทำไมต้องใช้รถถักถังหุ้มเกราะและรถโกยตัก อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการก่อสร้างทั่วไป แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่อาจมีความเสี่ยงเช่นการเคลียร์สิ่งกีดขวางที่อาจเป็นอันตราย หรือการปรับสภาพพื้นที่ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ภารกิจดังกล่าวใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง และสามารถขยายพื้นที่ปลอดภัยได้เพิ่มเติมถึง 4,000 ตารางเมตร ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่างเกิดขึ้น บางคนอาจมองว่าการใช้กำลังทหารและเครื่องจักรหนักในการเคลียร์พื้นที่เป็นเรื่องที่เกินความจำเป็นหรือไม่ หรืออาจมีวิธีการอื่นที่สามารถทำได้โดยกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านน้อยกว่านี้ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจและอยากเชิญชวนให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นครับ แล้วพื้นที่ปลอดภัยนี้สำคัญอย่างไร การมีพื้นที่ปลอดภัยจะช่วยให้ชาวบ้านสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุขมากขึ้น ลดความเสี่ยงจากอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าเจ้าหน้าที่รัฐให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขา และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการเคลียร์พื้นที่ไม่ใช่แค่การกำจัดสิ่งกีดขวาง แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยการที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนจะช่วยสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยในระยะยาว สุดท้ายนี้อยากถามความเห็นจากทุกท่านว่าท่านคิดว่าการดำเนินการของกองกำลังบูรพาในครั้งนี้เหมาะสมแล้วหรือไม่ มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือไม่ และท่านคิดว่าการสร้างพื้นที่ปลอดภัยมีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไร มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ